สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับ Frostpunk ภาคที่ 2 เนื่องจากเมื่อวานเนี่ยที่ผมไลฟ์นะครับ ผมเล่นมาถึงระยะหนึ่งแล้ว และทีเนี้ยมีคนทักมาบอกส่วนตัวนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยที่ผมเล่นน่ะมันจะจบอยู่แล้วครับ และเมื่อวานเนี่ยพอดีว่าผมเลิกไลฟ์ไปก่อน ทีนี้ผมก็เลยคิดว่าเอ๊ะนั่นมันจะจบอยู่แล้วเนี่ย อีกแค่ประมาณเห็นเขาบอกว่าอีกแค่ประมาณ10นาทีเนี่ยก็เลยคิดว่ามาทำเป็นคลิปดีกว่าใน episode นี้นะครับเป็น episode จบ แต่ผมก็ยังไม่รู้นะว่ามันจบตรงไหนนะ ต่อจากเมื่อวานก็คือพอเรากลับมาจากที่เราไปเก็บแกนมาแล้ว40อันใช่ไหมครับ ก็เกิดการประท้วงกันเกิดขึ้นนะครับในเมืองทำให้เราต้องวุ่นวายแก้ไขสถานการณ์ พอเราแก้ไขได้ ทีนี้เราก็ต้องร่างกฎหมายผ่านสนธิสัญญาสันติภาพนะครับในสภา ซึ่งที่แรกเนี่ยผมร่างไปแล้วรอบนึง แต่ว่ามันไม่ผ่าน วันนี้ผมก็เลยจะมา ร่างใหม่อีกรอบนึงครับ โดยการที่เราต้องทำให้ประชาชนเนี่ยเชื่อใจเรามากขึ้นครับ โอเค สิ่งที่ผมจะทำต่อไปก็คือสำรวจหาของครับ นี่ อันนี้เราจะเก็บแกนมาครับ ที่ลี้ภัยน้ำพุร้อน หรือถอนเลยครับ อันนี้ถ้ำของบารอน กำแพงถังวิสกี้ ป้องกันทางเข้าถ้ำนี้ภายในคนรับใช้ที่ถูกล่ามโซ่ขายทุกอย่างตั้งแต่เสื้อแจ็คเก็ตที่ถูกขโมยมาจนถึงยาเสพติดโอ้จากดวงอาทิตย์ ยาเสพติดจากดวงอาทิตย์หมายถึงอะไร ทางด้านหลังของตลาดคือที่ซึ่งคนรับใช้ถูกซื้อขายนักสำรวจของเราได้รับข้อความถึงผู้ปกครองนิวลอนดอนข้าพเจ้าช่วยคนรับใช้แต่ละคนจนความตายที่แน่นอนในท้องเรือที่เต็มไปด้วยโรคระบาดของค่ายเรืออับปางส่งวัสดุมาทำให้เราทำอาวุธและเราจะขยายไปยังเรืออับปางเองโอ้มาถึงอะไรอะส่งคนไปยุติการดำเนินการของบารอนและปลดปล่อยคนรับใช้ เราจะได้แต่กำไรจากความร่วมมือเช่นนี้แต่ว่าวัสดุเราไม่พอนี่ใช่ไหม ข้อเรียกร้องของชาวดินแดนน้ำแข็งสำเร็จชาวดินแดนน้ำแข็งรู้สึกยินดีที่คุณรักษาคำพูดโอเคเพราะเราวิจัยนี่เขาไงใช่ไหมอันนี้คืออะไรประชากรในการตั้งถิ่นฐานอันนี้เป็นค่าเรือปางใช่ไหม เอาคนกลับมาครับก็เหลืออะไรอีกนะเราต้องทำชาวดินแดนน้ำแข็งสัญญาเพื่อวิจัยการปรับกะทำงานตามสภาพอากาศ เราจะวิจัยให้เขาครับเพื่อที่ความไว้ใจจะได้เพิ่มขึ้นครับ ไหนว่า กะทำงาน โรงงานกู้ซาก เอ๊ะทำไมอ๋อเดี๋ยวนะอันนี้เราหมดครับอาหารหรือออก แล้วก็มันจะมีตรงนี้เป็น infinity ไหมมันจะไม่ผิด นี่ครับเป็น infinity เราจะสร้างเขตอาหารใหม่ ภาคนี้นี่ดีนะมันไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องความร้อนไม่ถึงเหมือนภาคแรกนะเหมือนแบบว่าความร้อนมันกระจายได้ทั่วถึงมากเลยภาคแรกเราต้องมากังวลเรื่องความร้อน ผมดูก่อนว่ามันสามารถอันนี้ยังเนี่ยครับตอนนี้มันคนสนับสนุนเราแค่4ครับเราต้องทำความไว้วางใจให้เขาก่อน มีอะไรบ้างที่เราจะทำให้เขาพอใจได้บ้าง เราจะทำยังไงได้บ้างให้เขาไว้ใจเรา อันนี้เดี๋ยวต้องสร้างอันนี้เพิ่ม นี่ครับ แหล่งเจาะลึกเพราะว่าเป็น Infinity นี่ ข้อเรียกร้องของชาวดินน้ำแข็งสำเร็จชาวดินน้ำแข็งรู้สึกยินดีที่คุณรักษาคำพูดตอนนี้พวกเขามองการปกครองของคุณในแง่บวกมากขึ้น อันนี้คืออะไร กะการทำงาน โอเคเราจะ ให้เขาไปครับ
The delegates have spoken. The law takes effect.
อันนี้ที่ผมเล่นนี่คือผมแบบว่าไม่ได้เข้าข้างฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับแต่ว่าเป็นกลางอันไหนที่ดีผม ก็ว่าดีแต่ว่ามันจะเกิดปัญหาที่ว่าพอเวลาเขาตีกันอะเหมือนว่าทุกคนลุกฮือขึ้นมาหมดเลยว่าเอ้ยแบบว่า
The law has passed in the
เอานู้นอันนี้อันนั้นนะ ครับ มันไม่ได้แค่ลุกฮือมาแค่คนเดียวทุกกลุ่มเดียวแต่ว่าทหารผมน้อยด้วยครับแต่ว่าผมก็แก้สถานการณ์ได้นะสบายต่อไปเดี๋ยวเราจะไปเอาอันนี้ใช่ไหมไม่ได้แล้วเพราะว่าเราทอดทิ้งเขามาแล้วความไม่อดทนเพิ่มขึ้นเส้นทางแห่งการคืนดีประชาชนเริ่มไม่สงบและความวิตกกังวลในหมู่อดีตนักรบกำลังเพิ่มขึ้นเราไม่อาจอยู่ในสงครามแต่เรายังห่างไกลจากการได้มาซึ่งสันติภาพผู้คนแทนนักเดินทางสำรวจคนหนึ่งกล่าวถ้าเราไม่สามารถบรรลุข้อตกลงได้เราจะจับอาวุธเราจะแก้ไขเรื่องนี้ไม่มีทางไม่ทางใดก็ทางหนึ่งให้เราเร่งให้เราผ่านอะไรนี่ครับส่วนที่สัญญาสันติภาพโอเค เอาสักคราตอนนี้ส่วนมันมีคนเห็นด้วยกับเราเยอะขนาดนั้นแล้วไม่บอก การได้เฝ้าดูเมืองที่มันกำลังเติบโตไปเรื่อยๆนี่มัน สวยงามจริงถ้าจบในเรื่องแล้วไม่รู้ว่าผมจะเล่นต่อหรือเปล่านะมันน่าจะมีโหมดอื่นให้เล่นแต่ผมต้องดูก่อนเพราะจริงๆผมว่าผมโหมดเรื่องมันก็น่าจะเต็มอิ่มแล้วน่าจะไปได้ต่อเรื่อยๆครับตอนนี้เราสามารถไปปลดปล่อยคนรับใช้ได้แล้วครับเราจะไม่ให้เขาเป็นทาสประเทศไทยแปลว่าอิสระ ความสกปรกเล็กน้อยมีความสกปรกเราก็ต้องเดี๋ยวนะ นี่เลย บูทแล้วก็เดี๋ยวเราเพิ่มตรงนี้ไปแล้วก็เดี๋ยวใส่ที่กรองอากาศไปอีก เพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญโดยความไม่อดทนต่อสันติภาพ เดี๋ยวเขาเร่งให้เรานี่นะครับเราด่วน27 27 31หรอเดี๋ยวนี้มีใครลังเลป่ะเราสามารถเจรจาได้ป่ะ เราจะเจรจากับชาวดินน้ำแข็งครับเพราะว่าเขาเยอะสุด สถานที่แปรรูปของเสียนี่ครับ น่าสนใจครับ42ต่อ29ลังเล29ใครลังเลวะชาวดินลอนดอน เอ้ยผมจะแก้ไขให้คุณนะครับสนับสนุนโครงการโอเคเราจะสนับสนุนคุณครับ นี่ครับ50ต่อ28ครับเราจะมาดูกัน เราต้องการ67ถึงป่ะถึงป่ะถึงป่ะ
Hear ye,
โอ้ไม่ยังไม่ถึง
hear ye, the delegates have spoken.
แย่แล้ว
The law is tabled.
แต่ว่าเราต้องทำตามอันนี้ครับทำตามที่เราอันนี้ไว้นี่ครับ
Steward. Steward.
นี่ครับเขาให้เราทำอะไรอ๋อสถานที่แปรรูปของเสียเราต้องขยายจากสีแดงปะนั่นสีแดงอันนี้คือคนงานไม่มีบ้านเลยแหละอ๋ออันนี้มันหมดครับถ่านหินหมดเรามีที่เก็บถ่านหินอีกปะหมดแล้วโอเค งั้นเดี๋ยวทำมันนี้เพิ่มครับทำบ้านเขาอยู่เพิ่มพักงานก่อนนะครับตอนนี้เราต้องขยายตรงนี้ก็ได้ ควรจะได้ใกล้โซนอาหารครับอุ้ยมันแดงแล้วตอนนี้สถานที่แปรรูปของเสียตัดไป อาชญากรรมที่ลุกลาน เรามาทำอะไรได้บ้างวะอาชญากรรมนี่ไงหอคอย สร้างหอคอยครับ ลดอาชญากรรมยังขาดบ้านอีก9อันนี้คือต้องปิดไปก่อนใช่ไหมเพราะว่าเราไม่มีถ่านหินแล้วโอเคแล้วก็เราขยาย หนาวไหมเนี่ย มันจะหนาวนะตรงเนี้ยอ๋อไม่หนาวไม่หนาวไม่หนาว เราให้เขาส่งน้ำมันมาให้เราเพิ่มได้ปะ limit แล้ว ไม่เป็นไรครับ อ๋อเดี๋ยวนะเราต้องรื้อถอนอันนี้ที่มันน้ำมันอะเพราะไม่มีถ่านแล้วเราปิดไม่ได้ไหมถ้าปิดเลยเราจะขาดไอ้นี่ครับน้ำมันมันพออยู่แล้วครับ รื้อเอาเลย บ้านขาด4เราจะให้เขาอยู่ในตรงนี้ครับ โอเคต่อไปอันนี้ เดี๋ยวดิ เห็นด้วยให้อุ๊ยเริ่มดีว่ะเริ่มดีว่ะเดี๋ยวดิใครลังเล ไม่ต้องลังเลครับ ไม่ต้องลังเล โรงงานหลอมวัสดุผสมโลกเพิ่มขึ้นโลกเพิ่มขึ้นอาคารเรือนกระจกชีวภาพโรงเรือนขนาดอุตสาหกรรมที่ของเสียอินทรีย์หมักในถังขนาดใหญ่ ใส่ปุ๋ยให้กับชั้นวางพืชและที่หมุนได้เพิ่มอาหารใช่ไหมอันนี้เพิ่มเอ้ยอันเนี้ยน่าสนใจนะจัดไปเพราะว่าเราขาดวัสดุครับ ได้ปะ ถึงเกณฑ์แล้วนี่ let's go ครับ เฮ้ยโอ้โหผ่านแล้วว่ะ
Hear ye, hear ye.
ผ่านแล้วครับส่วนที่สัญญาสันติภาพ
The delegates have spoken.
การปรองดอง เราได้ยุติสงครามกลางเมืองแล้วฝ่ายที่ทำสงครามตกลงจะวางความขัดแย้งลง และแก้ไขข้อพิพาทในสภาสันติภาพนี้จะยังทุยสันติภาพนี้จะคงอยู่ตราบเท่าที่เรายังคงทำงานเพื่อรักษามันไว้เอาว่า สันติภาพมีอยู่จริง โอ้โห ผู้คนต่างเต้นรำกันครับอันนี้ชาว <laughs> นักสำรวจที่มาเต้นรำด้วยเนี่ยการสิ้นสุดของสงครามครั้งนี้เส้นทางแห่งการคืนดีเราคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้สิ่งที่เกิดจากการประณามมีแต่จะก่อให้เกิดความขัดแย้งการนำสองกลุ่มที่มีความขัดแย้งกันอย่างรุนแรงในแก่นแท้มารวมกันเราไม่เคยดีใจมากขนาดนี้ที่เราคิดผิดเราหวังเพียงว่าสันติภาพนี้จะยังคงอยู่นานพอที่จะสร้างเมืองขึ้นมาใหม่คืนนี้เราเฉลิมฉลองพรุ่งนี้เรากลับบ้านไปทำงานเอาวะทำได้ดีมากเจ้าหน้าที่แม้จะฝ่าฟันอุปสรรคทั้งหมดคุณก็ประสบความสำเร็จเอาว่าเมืองยังคงอยู่ เฮ้ย จบแล้วเหรอ เมืองไม่ล่มสลาย ว้าว แต่เหมือนผมยังสร้างเมืองได้ไม่ถึงไหนเลยวะในยามมืดมิดที่สุดคุณพยายามเพื่อสันติภาพ ความหวังยังคงอยู่ แสงริบหรี่ในสายลม อ้าว จบไปแล้วครับ บางทีคุณต้องการให้ทุกคนเข้ากันได้ สนับสนุนทาวเวิร์ดในวิสัยทัศน์ของพวกเขาเกี่ยวกับอนาคต ก็คือพวกทหารใช่ไหม บางทีคุณพยายามทำดีที่สุดแล้ว 5,448 การเกิดที่ไม่ได้รับอนุญาตนอกโปรแกรมการเกิด 785 คนนอกที่ไม่มีทักษะถูกปฏิเสธการเข้าเมือง อันนี้เหมือนทางเรื่องของเราปะ บางทีคุณมักมองหาหนทางสายกลางกอบกู้วินเทอร์โฮม ต้องทำอะไรสักอย่าง น่าจะอธิบายที่เราทำมาครับ เพราะผมพยายามไม่นี่ อยู่ทางสายกลาง บางทีคุณไม่เคยยอมแพ้ แม้จะอยู่ขอบเหว 1,760 ผู้บริสุทธิ์เสียชีวิตในสงครามกลางเมือง 5 เขตเสียหาย โอ้ การลงคะแนนเสียงสันติภาพผ่าน 81 เห็นด้วย การสู้รบยุติลง โอ้ อันนี้คือเส้นทางสายกลางปะสีเหลืองๆอะ นิวลอนดอนพบสันติภาพชั่วคราวเท่านั้น อย่าบอกนะว่าจะมีภาค3หรือ DLC อันนี้สีเหลืองๆนี่ถ้าเราเลือกฝั่งใดฝั่งหนึ่งมันจะไปทางไหน อย่างไรก็ตาม วิใครอะ ลิลลี่เมย์อายุ 14 พี่เลี้ยงเด็ก เรียนรู้ทักษะใหม่ แม่หายสาบสูญระหว่างสงครามกลางเมือง เคารพบูชาผู้ดูแล เพื่อรักษาความเป็นหนึ่งเดียวในเมือง แม้ชีวิตจะโหดร้าย หัวของเธอเต็มไปด้วยความฝัน โอ้โห เส้นทางแห่งสันติภาพนี้ แคบ และตราบใดที่เรายังเดินทางในโลกที่เงียบและหนาวเหน็บแบบนี้ มันไม่มีที่สิ้นสุด เอาว่าจบไปแล้วฮะสำหรับเส้นทางสายกลางของเราในเกม Frostpunk 2 นะฮะ ถ้าเทียบกับภาคแรกนี่ผมว่าภาค สำหรับผมนะ ผมว่าถ้าเอา gameplay ผมว่าภาคผมชอบภาคแรกมากกว่า เพราะว่าภาคแรกมันคือเราสร้างเมืองเพื่อเอาตัวรอดครับ ภาคนี้เหมือนเราไปเน้น เราต้องมาเน้นเรื่องกฎหมาย เน้นเรื่องคน เน้นเรื่องทรัพยากรเยอะเยอะพอสมควรครับ การวางแผนการสร้างเมืองแบบว่าผมไม่ได้สนใจแผนผังเลยครับ คือแบบว่าเหมือนมันแบบว่าขยายไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆมันมีกรอบให้แล้วครับ แล้วก็ไอ้เรื่องความร้อนอุณหภูมิเนี่ยเหมือนภาคนี้มันจะไม่ค่อยสำคัญเท่าภาคแรกที่ภาคแรกเราต้อง จัดการเมืองดีๆเราต้องทำเป็นตัวขยายความร้อนให้เมืองครับแต่ภาคนี้นี่เราแค่อัปเกรดแกนไอตรงกลางครับอัปเกรดเครื่องกำเนิดพลังงานมันก็กระจายไปได้ทั่วแล้วเหมือนเทคโนโลยีมันดีขึ้นมั้งมันเลยเหมือนมันเลยเน้นไปที่การแบบว่าเลือกฝักฝ่ายซึ่งผมก็เลยตัดสินใจที่จะไม่เลือกฝักฝ่ายในฝักฝ่ายหนึ่งครับถึงจะแรกๆมันจะเอนไปทางทหารมากกว่าแต่ก็หลังๆผมก็รู้สึกว่า มันก็ต้องมีบางอย่างที่มันก็ต้องลดหย่อนกันบ้างถือว่าเต็มอิ่มนะแต่ ไม่รู้ว่าจะไปเล่นโหมดอื่นต่อหรือเปล่าผมไม่แน่ใจโอเคสำหรับ Frostpunk 2ก็ฝากไว้แค่นี้ครับทุกคนที่ติดตามนะครับใครที่อยากดูย้อนหลังก็ จะเป็นไลฟ์สดนะครับสำหรับที่ผมเล่น เมื่อที่ผ่านๆมานะครับจะเป็นไลฟ์สดเราเล่นไปทั้งหมด861สัปดาห์โอเคครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ